บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ซ่อมสร้างสนามฟุตบอลต้นแบบ การที่จะมีสนามกีฬาหรือสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐาน เพื่อเป็นศูนย์กลางสำหรับเยาวชนและชุมชน ในการส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาในพื้นที่นั้น ดูจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับชุมชนแถบชนบทของไทย
สืบเนื่องจากที่บริษัทไทยเบเวอเรจนะคะได้มีโครงการช้างแชมเปี้ยนคัพ และสมเด็จพระเทพก็ได้ทรงพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์มาประมูล เพื่อที่จะนำรายได้มาสร้างสนามฟุตบอลให้กับเด็กๆ
โครงการซ่อมสร้างสนามฟุตบอลต้นแบบเพื่อการเรียนรู้ในครั้งนี้ ได้ลงพื้นที่ที่โรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาว อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเป็นสนามต้นแบบในการซ่อมสร้างสนามให้มีความสมบูรณ์ เพื่อการเรียนรู้ของเยาวชน
สิ่งหนึ่งที่เรา ยึดถือตลอดก็คือเรื่องความมีส่วนร่วมของชุมชน แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ ให้เขามีส่วนร่วมอย่างวันนี้ครับอย่างที่เห็นเนี่ยก็เราจะไม่บอกว่าเป็นสนามของโรงเรียน เราจะบอกว่าเป็นสนามของชุมชน เป็นสนามของตำบล เป็นสนามของเขาเขาต้องดูแล
นี่เป็นสนามฟุตบอลต้นแบบที่ไม่ใช่แค่การมาสร้างให้ แต่ให้ทุกคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการสร้างและดูแลร่วมกัน นับเป็นการปลูกฝังความรักความเข้าใจในกระบวนการซ่อมสร้าง และได้รับรู้ถึงการพัฒนาของสนามแห่งนี้ โดยคนในชุมชน
เรามุ่งหวังที่จะให้สนามฟุตบอลนี้ เป็นการส่วนร่วมของ ชุมชนนะคะนักเรียนผู้ปกครองและก็ชาวบ้านมาร่วมกันสร้างเป็นแบบอย่างของการร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อทุกคนได้ สร้างด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นจะหวงแหนและก็รักษาสนามฟุตบอลอันนี้ค่ะซึ่งจะเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆและก็โรงเรียนอื่นๆต่อไปค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน